กราบสวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะกับป้าบนคนอีสาน มื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายค่ะ คุณยายนวลหรือว่าป้านวลเนาะค่ะ ป้านวลเพิ่นฝันว่าได้ไปหากินค่ะ ได้ไปขุดกระปู ขุดกระปูลงไปกลับไปพ้อกบค่ะ ได้เทิงกระปูเทิงกบ เพิ่นไปกับหมู่ค่ะ เรื่องราวความฝันของยายนวลสิให้โชคให้ลาภแนวใดกะไปฟังเบิ่งเอานำกันเนาะค่ะ กับความฝันของคุณยายนวลค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะป้านวลค่ะ
จ้า จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะกับส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
วัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็มาติดตามเรื่องราวความฝันกับป้านวลอีกเนาะค่ะ ว่าป้านวลนี่ฝันดีค่ะท่านผู้ชม เพิ่นสิฝันจังใดก็ให้คุณป้านี่เล่าความฝันให้เฮาฟังเนาะค่ะเนาะคุณป้าฝันจังใดแน่ค่ะ
ก็ยังว่าฝันว่าสิไปหากบหากระปูนี่ละ
ค่ะ
เอิ้นเอื้อยยังว่าเอ้ยท้าเอ้ยท้าน่ะมันหลายคนเนาะ
ค่ะ
ได้ยินเสียงอะเอ้ยท้าจะไปอยู่บ่ไปขุดกระปูบ่เจ้าสิไปนำข่อยบ่ไปไปไปเพิ่นก็ไปนำกันนั่นแหละก็ไปนำกันแล้วก็หลายคนมีแต่ผู้หญิง
อืม ค่ะ
ค่ะ
คือจังเอ้ยแดงกับบ้านนั่นนะเอ้ยแดงหูจักเอ้ยแดงบ่เอ้ยแดงเอ้ยแพงน่ะนะหั่นล่ะย่างก่อนเฮาไปจูตะจูตะไปขามไปก่อนเฮาเฮาก็ขุดกระปูน่ะจ้ะมันเฮาขุดได้หลายกับกบก็ได้พ่อกบปานใส่กระตาบ่แม่นกระตาตัวนี้กระตาตัวนี้เว้ยเออนี่กระตาตัวนี้แล้วเฮาใส่
อืม ได้เต็มเลยบ่คะคุณป้า
เกือบเต็มยังว่าแนมไปวุ้ยตัวว่าวุ้ยกบกับพ่อกบบาดวุ้ยกระปูกับพ่อกระปู
อืม
ขุดกระปูแต่ว่าไปพ้อกบพร้อมจังซี่บ่
ขุดไปตัวใดกะ เออกบยังว่าพ่อกบ
บ่บ่บ่ได้ขุดแตะกบต่างหากบ่หรือขุดกระปูไปพ้อ
ขุดกระปูมันก็ได้พร้อมที่ละกบน่ะ
กับพ่อกบ
ได้เทั้งกบเทั้งกระปู
เออ
หู้เดียวกัน
เออหูเดียวกันนั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอาว่าเฮ้ยอันนี่นี่นี่มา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 ข้าสันว่าเว้ากัน
ค่ะ
มามาทางนี้ก็มีแนมไปก็เห็นหูจองปองอยู่ก็ขุดเอาอีกได้น่ะขุดกบขุดกระปูน่ะ
แต่ผู้อื่นนั้นได้นำป่าบ่
ค่ะ
บ่พ้นขามไปตั้งพุ่นยังว่าเออท้าหนึ่งเออแดงน่ะขามไปตั้งพุ่นพวกอ้วนก็ขามไปพุ่นสิไปบ้านเก่งโตนพุ่นขามไปตั้งพุ่น
ค่ะ ค่ะ
เฮาอยู่ทางนี้เฮาขุดกระปูยังว่าขุดกระปูขุดกบขุดผู้เดียวน่ะขุดเอาเห็นแนมไปทางไหนก็อู้เฮ็ดจังว่องอยู่ไปทางไหนก็แนมเห็นจังว่าขุดเอาก็ยังว่า
ค่ะ อืม แนมไปทางใดก็เห็นแต่หูกับปู
โอ้ย หมู่เพิ่นไปก่อนก็สร้างเฮาเก็บเอาเฮาขุดเอา
ค่ะ
ก็ยังว่า
ม่วนหลายคุณป้า
ม่วนที่เฮาได้กบหลายได้อันกระปูหลาย
ค่ะ
เฮาก็ม่วนติล่ะ
ค่ะ
แต่นวันมึงได้กบอยู่บ่เอื้อยว่าโอ้ยเขาก็ได้กบเขาก็ได้กระปูก็ได้ เจ้าคือบ่มาทางนี้ก็เลยว่าจังซี่เจ้าคือบ่มาทางนี้บ่บ่กูสิข้ามไปทางพุ่นเด้อท่าเด้ออาซั่นเจ้าข้ามไปทางพุ่นเด้อ
ค่ะ
ว่าซั่นเว้ากันกับเอื้อยนะ
ค่ะ
ปะก็ไปได้บัดสองเท่าน่ะเอื้อยแดงเอื้อยแพงเอื้อยแดงน่ะป้าเบื่อท้าน่ะข้ามไปทางพุ่น พ่ออ้วนก็จังข้ามไปนำนำกันข้ามไปฟังทางพุ่นล่ะ
แต่ว่าเพิ่นได้บ่คุณป้าพวกเพิ่นข้ามไปนั่น
บ่ได้ได้แต่เฮาก็ยังว่าเฮาก็บ่ได้เบิ่งนำเพิ่นแล้วเนาะแนวเฮาก็ข้าแต่ขุดกับปูขุดเอาแต่อันกบเฮาเฮาก็ใส่กระตาแนมเบิ่งอุ้ยมีกบแนมอุ้ยแนมได้ได้กบมาใส่กระตาแล้วเฮ้ยก็แนมไปโอ้ยนั่นนี่ก็หูหนึ่งนี่ก็หูหนึ่งเบิ่งติ
อืม ค่ะ ค่ะ
ในความในความฝันบ่ได้สนใจไผ
ซ้ำใด
สนใจแต่ว่าสิขุดเอากบกับกะปู
เออขุดเอากบกบกับกระปูอย่างเดียวเฮา
เพราะว่าตอนนั้นม่วนหลาย
ม่วนที่เฮาเห็นกระปูเห็นกบเนาะ
ค่ะ
สร้างว่าเฮาก็ม่วนที่เฮาก็ขุดเอาผู้ใดว่าหยังก็แม่ก็ยังว่าไปก่อนข่อยเด้อข่อยขุดเอากบก่อนข่อยขุดเอากระปูก่อนนั่งว่า
ค่ะ
เออ
แต่ว่าความตั้งใจนั่นสิไปขุดกระปูเนาะ
ไปขุดกระปู
บ้านนี้เห็น
บัดไปขุดกระปูพอได้กบพร้อมบาด
ก็เป็นหูกระปูนั่นล่ะ
แม่น
กบผันไปอยู่กับกระปู
โอ้อยู่นำกัน
อืม
แนมไปกะตัวใดกะเฮ็ดตั้งอ่องตั้งแองอยู่หู้กระปูน่ะ
บ่ได้เปิดยากเลย
บ่บ่ได้เปิดยากมีแต่ขุดเอา
แต่เก่ามันมันมันสิค่าเฟืองมันสิได้เปิดหาเนาะ
เฮาน่ะ แม่นอันนี้บ่ยังว่ามีตั้งแต่อันกบได้กบนั่นหัวทั้งกบทั้งกระปูนั่นว่าแม่นสิเต็มกระตา
โอ
เกม้คู่มันน่ะเฮาม่วนยังว่าผู้ใดเว้าหยังก็สร้าง
แต่ว่า
ไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อขอยขุดเอากระปูขอยขุดเอากบก่อนก็ยัง
ค่ะแต่ว่าในความฝันคุณป้ามีความสุขแรง
ค่ะ
ว่าก็มีความสุขเลยเนาะบ่มีความสุขจะได้ได้กบแน่ได้กระปูในเฮาม่วนติ
บ่ ค่ะ ม่วนแรงเนาะ
เออน้ำก็มีบ่ได้ยากหยังแน่ไปโอ้ยมันไผล่ะคือบ่ในใจนี่ว่าเป็นหยังคือบ่มาขุดเอาเนาะ
อืม ค่ะ
คือไว้ป๋าไว้จังซี่โตว่าจังซี่ฟ้าก็ขุดเอาติล่ะ
ก็บ่ได้เอิ้นหาหมู่เลยบ่
บ่แล้วเอื้อยเพิ่นก็ยังว่าเอื้อยเอื้อยท้าเพิ่นว่ากูขามไปทางพุ่นก่อนเด้อหาถ้ามึงก่อนเด้อเพิ่นว่าเพิ่นยังเว้าว่ามึงได้อยู่บ่ข่อยได้อยู่ข่อยได้กบข่อยได้ทั้งกระปู
แต่ว่าเพิ่นหักบ่ลบมา
อืม
บ่
เพิ่นก็ไปหน้าเลย
บ่มีไผมาแย่งเนาะ
บ่บ่มีผู้ใดแย่งเลยเฮา
บัดนี้เคยฝันจั่งซี้บ่คุณป้า
โอ้ยอีหล่าเว้าซื่อๆบ่เคยฝันจักเทื่อมีมื้อนี่ล่ะเมื่อคืนนี่ล่ะ
ฝันม่วนแรงก็เมื่อคืนนี้ล่ะ
เออเฮาเฮาฝันนั่นน่ะ
ค่ะ บัดนี้ตัวเลขเด้คุณป้า ถ้าให้ตีตัวเลขสิตีตัวใดคะ
มันก็อันนี้ซอยกันติล่ะแต่ว่า
กบเนาะ
กบมันก็เป็นเก่าเนาะว่า
ค่ะ
ค่ะ
บ่
ค่ะ
ค่ะ
กระปูเด้บาดนี่
กะปูกะ
กระปูมันเป็นหาบ่เป็นแปดเออ
ค่ะ ค่ะ
เออ
กะปูก็เป็นแปดเนาะค่ะเนาะ
เออกระปูมันเป็นแปด
ค่ะ เก้าแปดจั่งซี้บ่ป้า
ถ้าว่าอัน เก้าแปดศูนย์แบบเพราะว่ามันมันเป็นหูมันเป็นหูเด้
รู้เนาะ ค่ะ ค่ะ
มันกลมเลยสิ
มัน
เออ
บ่ค่ะ
กลมค่ะ
มันกลมเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มันกลม
ค่ะ
อืม
แม่น
แม่นค่ะ
แม่น
เก้าแปดศูนย์
เก้าแปดศูนย์
เออเก้าแปดศูนย์
แต่ว่ามือก็ได้จับอยู่แม่นบ่ป้า
อืม
ขุดนั่นติล่ะแต่ว่าหันมือนี่ว่ามันก็สิจับแล้วเนาะ
ก็จับมาใส่ในคุเนาะ
โอ้ก็จับมาใส่กระตาจับมาใส่ขู่จับมาใส่ขู่แล้วเนาะ
แม่นค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
หักหอดขาใส่
ค่ะ
ค่ะอ๋
เลย
หรือหรือ
อ
ซ้ำใด
หรือกันห้า
กันห้าติค่ะป้า มือก็เป็นห้าเนาะ
เป็นหาอยู่มือเฮาเป็นหาอยู่แล้ว
ห้า ห้าเก้าห้าเก้าแปดจังซี่มักบ่
ห้าเก้าแปด
มัก
ค่ะ
ก็คืออยู่เพราะว่ามันกำกับเก่าอยู่ได้เหรอเว้ย
บ่คะป้า ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เนาะว่า
ค่ะ
ค่ะ
บ่นั่น
แม่นค่ะ
ค่ะ
แม่นเออกำกับเก่ามือมันก็เป็นหาอยู่แล้ว
แม่นค่ะ
ค่ะค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
เก้าห้าจั่งซี้บ่คุณป้า
เออ
อืม
เก้าห้า
เนาะ ค่ะ
อืม
ก็ถือว่าคุณป้านี่เพิ่นฝันดีแรงเนาะค่ะเนาะ
โอ้ยขุดขุดกับขุดกบได้แล้วว่าหักขาหักหักหักแล้วก็ใส่
อืม
โอ้ยก็ยังว่าโอ้
จับเอา จับเอาเลยเนาะ
โอ้ขุดตัวใดก็ได้ขุดตัวใดก็ได้ขุดจังไดก็ได้บาดโอ้ยม่วนก็ยังว่า
อืม ค่ะค่ะ ๆ
จนเว้าเลยว่าเออท้าเอ้ยเจ้าจังไดก็บ่มาขุดนี่นี่ก็จนได้ว่า
บัดนี้งวดนี้คุณป้ามีตัวเลขที่มักอยู่บ่คะ
ตัวนี้บ่
ค่ะ เลขมักในใจมีบ่
คันคือในใจเฮานี่บ่
ค่ะ
เฮามักอยู่เด้เฮามักห้าศูนย์เด้
มักห้าศูนย์
มักห้าศูนย์
เออ
เป็นเลขในใจของป้าเนาะ
เก้าห้าศูนย์นี่ในใจเฮานี่เฮามักอยู่
เก้าห้าศูนย์
ค่ะ
เออเก้าห้า
ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์เฮามักอยู่ในใจเฮานี่
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเฮาว่าคันฝันแนวนี้บะกบมันก็ต้องเป็นเก้า
มือจับก็เป็นหาจังซี่บ่คะ
เป็นห้า
ค่ะ รูมันก็เป็นศูนย์เนาะ
เป็นศูนย์
เพราะว่ารูเดะ
เอ๊ะมันเป็นกระปูมันเป็นแปดบ่แปดเก้าห้าบ่
แนมไป หรือแปดเก้าห้าบ่
เฮ้อ เฮ้อจังใดเฮ้อจังใดก็เว้าเบิ่ง
ก็แล้วแต่ป้ามัก คันป้ามักก็
เก้าห้าศูนย์เนาะเลขมักในใจเนาะ
ก็จะ ค่ะ
เออ
เลเลขตีออกจากความฝันก็คือเก้าแปดศูนย์
ค่ะ ค่ะ
เก้าห้าเนาะ
แม่ เออ
ค่ะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณป้ามีหยังเพิ่มเติมเติมบ่ค่ะ
บ่บ่บ่
ค่ะ
ค่ะก็
แต่มันม่วนอยู่อือ
ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขเนาะที่ให้ท่านผู้ชมเราเอาไปเป็นแนวทางเนาะ
อืม จ้าจ้าจ้า
ขอบคุณค่
จ้
ค่ะขอบคุณ
ะ
าจ้าจ้าจ้า
ค่ะ คุณป้าค่
ขอบคุณ
มาสรุป
ะ
ค่ะ
ตัวเลขของคุณยายนวลเนาะค่ะ หรือว่าป้านวลค่ะ เลขของเพิ่นเก้าแปดศูนย์ค่ะเก้าห้าเลขมักส่วนโตวของเพิ่นเก้าห้าศูนย์ค่ะ ป้าเพิ่นฝันว่าได้ไปขุดปูค่ะ แต่ว่ามีกบอยู่ในหูค่ะ แนมไปทางใดก็มีแต่หูกับปูหรือว่าลูกกับปูเนาะค่ะ เป็นคุยๆอยู่เพิ่นว่าเห็นแต่ลูกกับปูขุดกับปูแล้วก็ไปได้กบพร้อมค่ะ อยู่หูเดียวกันเนาะค่ะป้านวลเพิ่นได้ตีเป็นตัวเลขผู้เฒ่ากับเก้าเพิ่นก็ว่าเนาะค่ะ หรือว่ากบ กบกับเก้า ปูกับแปดค่ะ ลูกกับศูนย์ค่ะ เก้าแปดศูนย์ค่ะ เลขของเพิ่นเนาะค่ะ เก้าห้าก็คือเพิ่นกันว่าเอามือ เอามือจกเอากบ จับเอากบกับปูค่ะ เพิ่นตีเป็น เก้า ห้าค่ะ เลขมักส่วนตัวของเพิ่นเนาะค่ะ เลขมักส่วนตัวเก้าห้าศูนย์ค่ะ เก้าห้าศูนย์ วันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะ ถ้าบ่ท่านละกดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากช่องป้าบนคนอีสาน กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อสิบ่ได้พลาด แนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกามีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โศกๆหมานๆลำลำรวยๆเฮ่งๆปังๆกับตัวเลขของป้านวลเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ